สวัสดีค่ะ
คุณครูและนักเรียนทุกท่านดิฉันนางสาววศินีแก้วประดับค่ะ
ดิฉันนางสาวปริชาราชนาวีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7ทำหน้าที่มาเป็นพิธีกรในครั้งนี้ค่ะ
ในวันนี้พวกเรามีความยินดีอย่างยิ่งค่ะ ที่จะนำเสนอละครเวทีที่ปรับแต่งมาจากเรื่อง 20 ใหม่ยูเทิร์นวัยหัวใจรีเทิร์นให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ
ละครเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปานวาดหญิงชราปากจัดที่ตอนสาวๆเนี่ยตัวเองเนี่ยได้เลือกเส้นทางชีวิตผิดค่ะ เพราะว่า ไปเลือกคู่ชีวิตผิดนะคะ ซึ่งอยู่แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ได้รับพรให้ตัวเองได้ย้อนเวลากลับไปเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้าทุกคนนะคะอยากรู้ว่าชีวิตของปานวาดนะคะ จะเลือกความรักหรือความฝันนะคะ สามารถรับชมได้เลยนะบัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาโกปีออนหนึ่งแก้ว
ฮะอะไรนะ
โกปีออนหนึ่งแก้ว
ฮะอะไรนะ เซลองนะ แก่แล้วพูดให้มันชัดๆหน่อยดิวะ
พูดถึงเลยนี่ว่าแต่เมื่อกี้สั่งอะไร
เออ เอานี่เซลอง กินกินเข้าไปอร่อยถูกใจกระปี้กระเป๋า
Say hi จากพี่ปาน พี่เชียนจ้าน้องลำไยขออเมริกาโน่แก้วนึงสิ
ได้เลยจ้ะน้องลำไย
ทำมาเป็นสั่งอเมริกาโน่ ปกติเห็นกินแต่โกปี ถ้าจะกินก็สั่งโกปี อเมริกาโน่ไม่ขาย
โอ๊ยพี่ ฉันสั่งกับพี่เชียนนู่นไม่ได้สั่งกับยายแก่แบบคุณพี่ค่ะ
แหมตีกระบังสูงจนจะทิ่มตาอยู่แล้วมาเรียกฉันคุณพี่ ใครพี่หล่อนยักษ์ปากดีเดี๋ยวก็โดนมิสแกน
โอ๊ยคุณพี่ อะไม่เป็นไร ยังไงวันเนี้ยฉันก็อารมณ์ดี จะไม่เอาความอะไรพี่แล้วกัน
โอ้ยอารมณ์ดีเลยจ้ะน้องลำไยเป็นลมบ้าหมูเหรอ
โอ๊ยจะบ้าเหรอพี่ ฉันกำลังจะย้ายไปอยู่กับสุดที่รักของฉันที่อังกฤษต่างหาก บอกเลยนะ คนเนี้ยรักแท้จากนมผู้ดี อ๋อไหนๆฉันก็จะไปแล้ว ฉันถ่ายรูปมาด้วยนะ พี่ก็เก็บไว้ดูแล้วกัน รู้ไหมว่าช่างภาพอ่ะบอกว่าฉันอ่ะสวยกว่าโอปออีกนะ เก็บไว้ดูนะ จะได้รู้ว่าฉันน่ะสวยกว่าพี่
เก็บไว้ติดหน้าฮวงซุยแกเถอะ รูปแกฉันไม่เก็บไว้ให้ติดกับรกกระเป๋าหรอก
โอ๊ยจ้าจ้า ไปแล้วจะไปเป็นมาดามไม่อยู่ให้ตอมให้จมกับคุณพี่หรอกค่ะ
นกลูกสะใภ้ปานวาดกำลังทำความสะอาดบ้าน ปานวาดเดินเข้ามาแย่งนกแล้วหาเรื่องตำหนินก
โอ๊ย กวาดฝุ่นแค่ก็ทำกันแบบนี้ ต้องให้สอนอีกกี่ครั้ง สอนไม่เคยจำเลยจริงๆ ขอโทษค่ะมา แล้วเนี่ย พื้นเนี่ยเคยกวาดขยะบ้างไหม ปล่อยไว้อีกนิดเดียวนะอ้วนที่จมกองฝุ่นตายกันพอดี ขอโทษค่ะมา ขอโทษอยู่นั่นแหละ ถ้าลือขอโทษอัวอีกครั้งเดียวอัวคงได้กลายเป็นคุณหญิงย่าน้ำตากามเทพกันพอดี
โอ๊ยอาม่าจะบ่นอะไรมาตั้งนานเนี่ย แค่นี้มาก็เครียดจนจะเป็นมนุษย์ป้าอยู่แล้วค่ะ
เจ๊พูดอย่างนั้นได้ไงอ่ะพูดแบบนี้อาม่าของผมก็เสียใจแย่เลยสิคะ
เด็กดีสมกับเป็นหลานรักมากจริงๆเลย
มีแบบนี้อาม่าจะไม่ให้รางวัลหน่อยเหรอคะ
เนี่ยอาม่าก็ดูมันดี มันทำดีหวังผลชัดๆ สุดท้ายนะ ไอ้บุมก็เอาเงินที่อาม่าให้ไปลงทุนกับวงดนตรีไม่มีอนาคตของมันจนเจ๊งนั่นแหละ
เขาไม่ได้เรียกว่าไม่มีอนาคตเว้ยเขาเรียกว่าตอนนี้กำลังสร้างมองข้ามไปก่อนวัยรุ่นสร้างตัวไงเจ๊รู้จักหรือเปล่า
มันนี่ผมขอนะ
ไปก่อนนะอีเจ๊ขาหมูปีศาจใหญ่
โอ๊ยพอพอเลิกทะเลาะกันอาม่าปวดหัว แบมแกก็อย่าไปว่าน้องมันมาก น้องมันกำลังค้นหาตัวเอง แกนี่สิเรียนจบมาตั้งเท่าไหร่แล้ว เมื่อไหร่จะเลิกนอนอืดแล้วไปหางานทำสักที
หนูก็รอบริษัทเขาเรียกสัมภาษณ์ไงคะอาม่าไม่แน่นะ หนูอาจจะมีโอกาสได้ไปเป็นเลขาของเจ้าพ่อบ่อน้ำมัน แล้วผมลิขิตก็จะทำให้หนูได้กลายเป็นมาดามเรียกสามีว่าฮาบิบีก็ได้ค่ะ
โอ้ยแก่แดดไม่มีใครเกิน ไปได้นิสัยนี่มาจากใครกันนะ แล้วนี่ดูแต่งตัวอะไรกางเกงก็สั้นจะเห็นหมดอยู่แล้ว
เอ้า ก็หนูหลานอาม่า ก็ต้องเหมือนใครคะ เหมือนใครคะ เหมือนอาม่าไง
เดี๋ยวเธอเด็กคนนี้จะจับมาปรับทัศนคติสักที เอานี่ก็ยืนเงียบอยู่ได้ มีอะไรทำก็ไปทำสิ
ระหว่างที่นกกำลังทำงานบ้านอยู่ก็เกิดปวดหัว จึงไปนำยามาทาน แต่เนื่องด้วยความกดดัน จึงทำให้นกทานยาแก้ปวดไปทั้งกระปุก ส่งผลให้นกสลบลงไป
แม่ ไม่เป็นไรแม่ แม่ล้มทำไมแม่ แม่ตื่น
แบบเนี้ยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะแล้วภาพอาม่าที่มันอยู่ตอนเนี้ยก็ต้องเห็นชัดแล้วปะว่าเราอยู่ร่วมกับอาม่าไม่ได้อะ
แล้วแกจะให้ ป้าทำไงวะ ม่าแกก็แม่ป้าเหมือนกันไหมอะ
แต่แม่แบมก็เมียป๊านะ เอางี้แบมว่านะ เราส่งอาม่าไปบ้านพักคนชรากันดีกว่า
บ้านเหรอเจ๊เอาอาม่าไปบ้านพักคนชราแล้วเราจะอยู่กันยังไง อาม่ารักเราขนาดนี้
ลำบากแค่แกดิไอ้บูมอาม่ารักแค่แกนั่นแหละ ลองคิดดูอีกทีนะป๊า ส่งอาม่าไปบ้านพักคนชรา อาม่าก็จะได้พักไง แกจะได้มีเพื่อนด้วย ดีไม่ดีอาม่าจะอยากไปไม่อยากกลับเลยก็ได้นะ เนี่ยสุขภาพจิตเราก็จะได้ดีขึ้นไง ดีขึ้นทุกด้านแหละ
ต่อให้ไม่มีม้าสุขภาพเจ๊ก็แย่อยู่แล้วเหอะ
ไอ้บูมเงียบปากไปเลย
โอ๊ย เอาแบบนี้ละกัน เดี๋ยวป้าจะส่งมาไปอยู่บ้านพักคนชราสักอาทิตย์
อาม่า
แกส่งม้าไปบ้านพักคนชราเหรอพงษ์
ม้าคือผมก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้นะม้า ผมแค่จะส่งม้าไปอยู่บ้านพักคนชราแค่อาทิตย์เดียวอ่ะ ถ้าม้าชอบอ่ะ มันก็เป็นผลดีกับม้า แต่ถ้าม้าไม่ชอบอ่ะ เราก็จะไปรับกลับมาไง
เพราะเมียแกใช่ไหม
ก็ที่ม่ากับที่แม่กับซีเล็กไม่ใช่พม่าหรือไง
อีแบม
ขอโทษค่ะ
มาเข้าใจแล้วเพื่อความสบายใจของพวกแกมาจะไปเอง พงมาไม่อยู่แกก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ
ม้าคือถ้าอะไรอะไรมันดีขึ้นอ่ะ พงสัญญานะว่าพงจะไปรับม้ากลับมา
วันนี้อากาศดีอาม่าว่าจะออกไปหาตาเชียนสักหน่อย แบมแกก็อย่าลืมเก็บของไว้ให้ม่าด้วยนะ
ปานวาดเดินออกไปจากบ้านลัดออกไปข้างถนนเรื่อยๆ ปานวาดเดินไปเรื่อยๆจนเจอร้านถ่ายรูป สะดุดตากับผู้หญิงในกรอบรูปตรงหน้าร้าน ก็เผลอนึกถึงตอนที่ลำไยเคยให้รูปเก็บเอาไว้ จึงเดินเข้าไปหวังที่จะถ่ายรูปเก็บไว้บ้าง
ใครเนี่ยสวยจัง ฉันน่าจะถ่ายรูปเก็บไว้บ้างก็ดีนะ ลูกหลานจะได้เห็นว่าฉันจึ้งขนาดไหน สวัสดีจ้ะ ฉันมาถ่ายรูปจ้ะ ขอสวยๆเหมือนคนหน้าร้านเลยนะ ว่าแต่หล่อนเป็นใครหรอ ไปอยู่ที่ไหนซะแล้วล่ะ สวยมากเลยนะ เห็นครั้งแรกฉันนี่ต้องหยุดมองเลย
หล่อนเป็นดาราน่ะครับ แต่ตอนนี้หล่อนเสียแล้วล่ะครับ
อ๋อเหรอจ๊ะ นี่เมื่อก่อนฉันน่ะก็สวยนะ แถมยังชอบร้องเพลงอีก ร้องเพราะด้วยนะจะบอกให้ แต่ฉันดันเลือกรักผู้ชายผิดคน เลือกหนีตามเขามาหวังจะทำตามความฝัน แต่สุดท้ายความฝันก็ยังไม่เป็นจริง จนฉันแก่ขนาดนี้แล้วนั่นแหละ แต่ฉันก็ยังมีหวังนะ ถ้าฉันมีโอกาส ฉันก็อยากจะกลับไปเป็นนักร้องดู อย่าถือสาคนแก่เลยนะจ๊ะ พอแก่ตัวลงมันก็เพ้อเจ้อไปด้วยนั่นแหละ อย่างน้อย ตอนนี้ฉันก็ยังมีลูกชายที่ฉันรัก ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รักฉันก็เถอะ
ผมไม่ถือสาหรอกครับ คุณอยู่ที่นี่คุณพูดได้ทุกอย่างที่อยากพูดนั่นแหละ คุณยายช่วยเดินเข้ามาในตู้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ถ้า อยากกลับไปใช้ชีวิตอีกสักครั้ง คุณมีโอกาสคุณอยากกลับไปใช้ใช่ไหมล่ะ
ถ้าได้ก็ดีสิ แต่เรื่องบ้าจี้แบบนั้นมันคงไม่เกิดขึ้นจริงหรอก ฉันมูมาทั้งชีวิตมันยังไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยสักครั้ง
นี่วันหลังหัดนับบ้างเสีย แต่ไม่เป็นไร คนสวยอย่างฉันต่อให้ถ่ายนิดนึงก็สวย นี่เงิน รูปหน้าเดี๋ยวฉันมารับวันหลังนะ
ปานวาดจ่ายตังค์แล้วเดินออกจากร้านไป เดินไปเรื่อยๆจะกลับบ้าน จึงเจอผู้ชายเข้ามาจีบ แล้วจะถ่ายรูป
ไปไหนจ้าน้องสาว ดึกดื่นป่านนี้แล้วเนี่ยให้พี่ส่งที่บ้านหรือเปล่า
ใคร อย่ามายุ่งกับฉันนะ
สวยขนาดนี้เนี่ยเป็นดาราหรือเปล่าให้พี่ถ่ายรูปไปสักรูปมา
เฮ้ย เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่หน้าฉันเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้กระเป๋าไม่ไหม
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Я такая вся, что добиваться будешь год.
เมื่อไหร่คุณจะหานักร้องมาออดิชั่นให้กับผม
แล้วนี่ไม่ใช่นักร้องเหรอคะ
ผมต้องการคนที่มีใจรักในแก่นแท้ของเสียงเพลง ไม่ใช่มากรี๊ดกราดเต้นแรงเต้นกาเหมือนคนเจอหมูเด้งกับหมีเนยครั้งแรกแบบนี้เนี่ย
ฉันก็พยายามแล้วนะคะ แต่จะทำไงได้สื่อมีอิทธิพลต่อเด็กขนาดนี้ที่เลือกเพลง Sigma Boy เนี่ยดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ หรือคุณน่าจะใช้เลือกเพลง Skibidi Toilet คะงั้นคุณคงได้ปวดหัวตายก่อนแน่เลยค่ะ
ไม่รู้แหละ ยังไงคุณต้องหานักร้องมาให้ผมให้ได้ ไม่งั้นบริษัทของเราอะเจ๊งแน่ คุณกับผมอะได้ไปขายมังคุดคั้นในตลาดแน่นอนอะแบบเนี้ย
ขายมังคุดคั้นก็ดีนะคะ ได้กำไรด้วย คุณนะ
เฮ้ยทุกคนปาว่าเกิดเรื่องแล้วว่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ น้องถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ม้าดิอัวไปหาม้าที่บ้านพักคนชรา ก็ไม่เจอม้าเลยอ่ะ
ใจเย็นก่อนนะคะเฮีย นกว่ามาแค่อาจจะอยากพักผ่อนก็ได้ค่ะ
ป้าพูดดีๆกับม้าหน่อยก็ได้ป้าแบมว่านะที่อาม่ามาอยู่แบบเนี้ยอาม่าจะคิดก็ได้แล้วนะคะ
ไอ้แบมทำไมแกพูดอย่างนี้อ่ะ นั่นม้าปานะเว้ย
ทุกคนหยุดเลย ที่เรื่องมันเป็นแบบเนี้ยเป็นเพราะว่าเจ๊กับป้าตกลงกันให้อาม่าไปอยู่บ้านพักคนชรานั่นแหละ เรื่องมันเลยกลายเป็นแบบนี้ไงบูมห้ามแล้วก็ไม่มีใครฟังเลย
ใจเย็นก่อนสิลูก ทุกคนใจเย็นก่อนนะคะ
แบมพูดจริงนะ ถ้าอาม่าคิดสักคนหนึ่งอะเราสบายเลยนะป้า ป้าก็รู้อาม่าทำประกันไว้ทั้งเท่าไหร่ ถ้าอาม่าคิดคนเดียว ลูกหลานลืมตาอ้าปากได้หมดเลยนะป้า
ไอ้แบม ถ้าแกยังไม่หยุดพูดนะ
แบม เรื่องประกันลูกพูดว่าไงนะ อธิบายให้มาฟังหน่อยสิ
ก็นี่ไงมาโฆษณาประกันที่เราเคยดูกัน
บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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 ลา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 
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสมปองเป็นไรวะเพื่อน
วายไอ้เจ้าสมปองมันไม่หายใจแล้ว อย่าเพิ่งรีบตายไปสิเพื่อน แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
คุณอ่ะโทรหา 1669 แล้วบอกให้เอาเครื่อง AED มาด้วย เดี๋ยวผมจะทำการ CPR นายสมปองก่อน
ใครได้รับบาดเจ็บครับ หลีกทางให้ผมหน่อย
ทางนี้เลยครับคุณหมอ
เฮ้ย ทุกคนหยุด นิ่งไว้ คุณสมปองไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วครับ
แต่หมอครับสมปองยังไม่ฟื้นเลยนะครับ
ที่ผมบอกไม่ต้องห่วง เพราะว่าคุณสมปองมีประกันชีวิต หมูน้อย หมูน้อยประกันชีวิตไม่มีไม่หนีไม่เคลมจนกว่าจะสิ้นชีพ
บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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 ลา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 
ตกเย็นปานว่าเดินไปตามข้างถน
นเพื่อจะไปยังร้านอาหาร ระหว่างที่เดินไปนั้นก็ได้พบกับคุณตาเชียนที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่อย่างน่าสงสาร
คุณปานนะคุณปานไม่รับรักผมไม่พอยังรีบด่วนจากผมไปอีก จิตใจคุณมาทำด้วยอะไรกันทำคนชราภาพอย่างผมกลายเป็นแซดบอยอย่างเนี้ยโธ่คุณไม่ได้ถึงจิตใจผมบ้างเลย
เพอเจอร์อะไรของแกนะตาเชียน
ว่าไงนะเธอเป็นเด็กเป็นเล็กพูดแบบนี้ผู้ใหญ่ได้อย่างไร เด็กสมัยนี้ไม่ได้เรื่องจริง
แกเนี่ยนะชอบบ่นอะไรที่มันเข้าหน้าแก่ของแกจริงๆเลย แต่ว่าแกไม่รู้ฉันไม่ถือสาละกัน
ว่าไงนะยายหนู
หยุดและไม่ต้องพูดแล้วฟังฉันนะ ฉันคือปานวาด
นี่คุณปานตัวจริงเหรอวะเนี่ย ไม่ใช่อีหนูสมองไหลที่ไหนมาสวมรอยใช่ไหม
อย่าเพิ่งพูด ฉันจะเล่าให้แกฟังละกัน คืออย่างนี้นะ ฉันอะไปร้านถ่ายรูปมา แล้วอยู่ฉันก็กลายเป็นสาวสะเพร่าแบบนี้แหละ แต่ไหนเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วนะ ฉันอะก็เหมือนได้ใช้ชีวิตใหม่อีกครั้งเลยนะ บางทีฉันอาจจะได้ร้องเพลงตามที่ฉันต้องการต่อแล้วก็ได้ เชื่อโอธนาตาเชียนเพราะนอกจากเรือแล้วน่ะโอไม่ไหวใครมาเชื่ออีกแล้วล่ะ
โถพูดยังไงเนี่ยยังไม่เหมือนคุณปานเลย
นี่ถ้าแกไม่เชื่อนะถ้าจับแกไปแมวเป้าแทะเล่นเลยคอยดู
โถใช่เลยนี่แหละ คุณปานแน่นอน ตัวจริงเสียงจริงไม่ฟาเกแน่นอน โถคุณปานรู้ไหมผมคิดถึงคุณขนาดไหน ตอนที่ผมรู้ข่าวว่าคุณตายไปอ่ะ ผมแทบใจจะขาดเลยนะ
ฮะตายอะไรใครตาย แกบอกแล้วลูกชายฉันเนี่ย มันจัดงานศพให้ฉันก็หาฉันไม่เจอน่ะไอ้ลูกชายคนนั้นไม่ได้เรื่องจริงๆเอาเป็นว่าเราคุยกันวันหลังละกัน ตอนเนี้ยฉันหิวมากถ้าฉันไม่ได้กินอะไรตอนเนี้ยฉันต้องตายแน่เลยไปกันเถอะ
เอาเลยจ้ะน้องปานนั่งได้เลยนะจ๊ะ อยากสั่งอะไรเอาให้เต็มที่เลยจ้ะ เดี๋ยววันเนี้ยเสี่ยเจียเลี้ยงเอง
ยิ่งแก่ยิ่งเพ้อเจ้อนะตาเชียน แต่ไหนแกบอกว่าจะเลี้ยงละ ฉันจะไม่เกรงใจละกัน
เอ้าบูสวัสดีเพื่อน
กินข้าวเปล่ากูเลี้ยง
ได้เลยเพื่อนวันนี้หิวพอดี
เอาบูมมาเที่ยวเขาด้วยเหรอ เออวิถีของลูกผู้ชายมันต้องอย่างนี้แหละ
อ้าวตาเชียนลมอะไรหอไม่มากินข้าวนอกบ้านครับเนี่ย
ตาเชียนพาใครมาด้วยเนี่ยหน้าตาสวยๆเออน่ารักจริงด้วยแต่ว่าแอบเลี้ยงต้อยเหรอครับ
อ๋อ คนนี้นะ มัน ป่านแก้วหลานสาวตาเอง เห็นสวยๆแบบนี้ห้ามจีบเด็ดขาดเลยนะ คนนี้ตาห่วงมาก
โอ้แย่ว่ะตา
อ้าวคุณนัทมาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย ถ้าหิวก็บอกฉันสิคะเดี๋ยวฉันจะได้สั่งเซตปิ่นโตพี่เอสุภาชัยไปให้ที่บ้าน
ผมไม่ได้หิวข้าวหรอกนะ
แล้วคุณนัทจะถอมาถึงที่นี่ทำไมเหรอคะ หรือคุณนัทคิดทำอะไรแปลกๆหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละนะ ทุกคนครับ ผมขอเวลาสักครู่นะครับ วันนี้ผมจะเลี้ยงอาหารทุกคนในร้านเอง ขอมีเพียงแค่นักร้องหนึ่งคนมาร้องเพลงให้ผมฟังครับ
ดีจังวะอยู่ๆก็ได้กินข้าวฟรีเว้ย
เออจริงด้วย
อยากร้อง
อยากร้องเหมือนกันนะ แต่คนนี้เพิ่งไล่กูออกไปอ่ะตอนต้นเรื่องอ่ะ
นี่ตาเชียน ตาคนนี้เขาบอกว่าขอคนร้องเพลงใช่ไหม
โอ้โห ได้ยินไม่ผิดหรอกคุณปาน ดูเหมือนสวรรค์จะเข้าข้างเราพวกเราจริงๆนะเนี่ย
พูดอะไรเนี่ย
ก็คุณปานเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอ ว่าคุณมีความฝันอยากจะเป็นนักร้องอ่ะ เนี่ยโอกาสเป็นคุณแล้วนะ นี่แหละครับ นี่แหละครับ คนนี้จะเป็นนักร้องให้เราในคืนนี้เองครับ
นี่แกพูดอะไรของแกน่ะ ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นหรอกนะแล้วฉันไปร้องเพลงต่อหน้าคนเยอะๆหรอ
โถคุณปาน เนี่ยโอกาสของคุณแล้วนะ รีบคว้าไปเถอะ เหมือนที่คุณอยากจะทำตามความฝันของตัวเองยังไงล่ะ
ฉันจะลองดูแล้วกัน
เชิญครับ
หากฉันให้มองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องฉัน ว่ามีความหมายใด ซ่อนในดวงใจ บ่งบอกความในใจ ที่ดวงตา
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับ
ปานวาดค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณสนใจที่จะเป็นศิลปินบ้างหรือเปล่า
ศิลปินเหรอคะ ไกลตัวฉันขนาดนั้นฉันไม่กล้าคิดหรอกค่ะ อีกอย่างฉันไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นด้วย
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะครับ คุณอาจจะมีพรสวรรค์ ถ้าคุณได้เป็นนักร้อง ผมเชื่อว่าคุณจะเป็นนักร้องที่ดีได้อย่างแน่นอนครับ สนใจมาออดิชั่นที่ค่ายผมบ้างหรือเปล่าครับ
จริงเหรอคะ ฉันขอเวลากลับไปคิดดูก่อนได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยวฉันติดต่อกลับไปแน่นอนค่ะ
ผมจะรอคุณนะครับ
เฮ้ย ตาบูมบูมไปไหนลูก บูม
พากูไปโรงพยาบาลแล้ว
บูมเป็นยังไงบ้างลูก บูมเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ผมอยู่ห้องฉุกเฉินครับ แต่ไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ลูกผมเป็นยังไงบ้างครับหมอ
ตอนนี้คนไข้มีอาการเลือดคั่งในสมองต้องได้รับการผ่าตัดด่วน แต่เลือดในคลังของโรงพยาบาลเรามีไม่เพียงพอ ไม่ทราบว่าญาติคนไข้ท่านใดมีเลือดหมู่เนกาทีฟบ้างไหมครับ
ฉันค่ะ ฉันมีเรื่องเดียวกับเขา
เชิญญาติคนไข้ทางนี้เลยครับ
แม่ แม่ใช่ไหมครับ
คุณพ่อหมายถึงอะไรเหรอคะ
แม่ผมสวยเหมือนในรูปแบบเนี้ยทำไมผมถึงจะจำแม่ไม่ได้อะ
ใช่แล้วล่ะ
แม่ไปใช้ชีวิตแบบที่แม่อยากใช้เถอะ อุตส่าห์ได้กลับมาอยู่ในร่าง20แบบเนี้ย ทำไมแม่ถึงต้องมาเสียสละ ไม่ต้องมาเสียสละให้ลูกหลานแบบนี้แล้ว
นี่ตาบูมน่ะมันก็หลานฉันนะมันต้องการเลือดด่วนแกได้ฉันไปทำตามความฝันของฉันแล้วทิ้งหลานของฉันน่ะเหรอ
เดี๋ยวผมจะจัดการเอง แม่ไปใช้ชีวิตแบบที่แม่อยากใช้เถอะ แม่ไม่ต้องมาเสียเวลาอะไรแบบนี้แล้ว แม่เสียสละเวลามาเยอะพอแล้ว
แล้วแกจะหาวิธียังไง นอกจากฉันอะไม่มีใครให้เลือดมันได้แล้วนะ
เดี๋ยวผมจะจัดการทุกอย่างเอง หลังจากที่แม่ไปอ่ะ ผมจะไม่บอกใครเรื่องนี้เลย แต่แม่ไปเถอะ
แกจะหาวิธียังไง มีฉันนะที่ให้เลือดมันได้น่ะ
คิดดีแล้วใช่ไหมครับ รู้ไหมครับว่าโอกาสที่คุณยายจะได้รับ ถ้าเสียมันไปแล้วจะเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วนะครับ
คุณหมอรู้แล้วคะ แต่ถึงฉันจะเสียดายยังไง ถ้ามันทำให้หลานฉันมีชีวิตรอด ฉันยอมหมดแล้วแหละค่ะ รีบๆทำแล้วรีบๆเอาเลือดไปให้หลานฉันได้ละ
ครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย ฉันจะกลับไปเป็นยายแก่หนังเหี่ยวอีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮียพงษ์เล่าทุกอย่างให้ฟังแล้วล่ะค่ะมา ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณอะไรกัน เจ้าบูมมันก็เป็นหลานฉันนะ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะ มาคะหนูขอโทษนะคะ หลังจากนี้เรามีอะไรเราก็มาเปิดอกเปิดใจกันนะคะ จะได้ไม่ผิดใจกันไปมากกว่านี้
อัวก็ไม่อยากจะขอโทษลื้อหรอกนะ แต่อัวมันก็ผิดจริงๆนั่นแหละ ขอโทษแล้วกัน ที่ผ่านมาก็อย่าถือสาคนแก่เลยนะ อัวเลี้ยงลูกชายมาคนเดียว ก็อาจจะห่างๆกับพูดไม่ดีไปบ้าง ต่อไปนี้อัวจะปรับให้แล้วกัน ตาเชียนขอบใจแกมากนะที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอด ที่ฉันกล้าทำตามความฝันก็เพราะมีแกคอยช่วยเหลือเลย
ไม่เป็นไรหรอกคุณปาน เรื่องแค่นี้สบายใจมาก แล้วว่าแต่คุณปานจะทำยังไงต่อหรอ ไหนเรื่องข้อออดิชั่นที่เขาเสนอมาให้อีก คุณปานจะเอายังไงกับอนาคตข้างหน้าต่อ
ถึงมันจะเป็นความฝันสูงสุดของฉัน แต่ฉันก็คงต้องทิ้งมันแล้วแหละ ถึงฉันจะเสียดาย แต่ฉันไม่เคยเสียใจเลยนะที่เลือกช่วยเจ้าบูม ฉันมันก็อายุปูนนี้แล้ว ค่อยไปหวังเอาชาติหน้าแล้วกัน ปล่อยให้ความฝันมันตายไปพร้อมกับฉัน แล้วชาติหน้าเข้ามาฝันกันใหม่ก็คงไม่สายหรอก
และแล้วละครเรื่องนี้ก็ดำเนินมาถึงตอนจบนะคะ เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นความซับซ้อนของชีวิตมนุษย์ ความรัก ความเสียสละ และบทเรียนที่ได้รับมาจากการตัดสินใจที่ดีและความผิดพลาดค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นม.6/7 ขอขอบคุณค่ะ